ทำไมรถมันขวางถนนอย่างนี้เนี่ยฮัลโหล โอ้โห กราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม อยู่กับเจ้าแคทนะครับผมสามสี่เก้า เอฟ คันนี้นี่เองนะครับผมนี่ หลังจากที่ part ที่แล้วนะครับผมเราได้ทำการไปเอ่อ <coughs> ไปวิ่งมาแล้วมาวิ่งมาก็เยี่ยแล้วไปซื้อมานะทุกคนนะคลิปนี้นะครับเราจะออกงานกันนะทุกคนเออ เดี๋ยวเรามาดูงานกันเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยว วันนี้ผมจะออกงานรับรับเอ่อรับเปิดเมืองนะครับผมงานเปิดเมืองกูอยู่ไหนมาเนี่ย งานเปิดเมืองผมหายก็ดู งานเปิดเมืองผมหายได้ไงเนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วงานเปิดเมืองเอานี่ไงนี่ไงงานเปิดเมืองโอ้โหโวยไฟไปก่อนละกันนะงานก็คืองานเปิดเมืองมันจะอยู่เนี่ยอยู่ทางก่อนเข้าเมืองเนี่ยเออก็คืองานเปิดเมืองนะครับผม มันจะอยู่ทางก่อนเปิดเปิดตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็มาเปิดตรงนี้ต่อนะครับนะแล้วก็เสร็จเลยนะครับผมนะโอเค ตอนนี้เราอยู่บริเวณตรงนี้นะครับซึ่งงานกากๆเราไม่ทำครับผมนะ แล้วกูจะไอทำเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโทษครับผม แล้วก็การเปิดเมืองตรงนี้นะครับผมเราก็จะทำรับกันเลยนะทุกคนแล้วก็ ภารกิจแรกเราก็จะทำการเอ่อผมไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ ภารกิจแรกเอ่อทำไมมึงกด B มึงไม่หายวะเนี่ย แล้วเอาเอาเอาที่ออกไงอ่ะโอเค โอเค ส่วนภารกิจแรกนะทุกคนนะก็ เออเราสามารถกดดูได้เลยนะทุกคนภารกิจแรกเนี่ยเขาให้ เอาเอา เอารถอะไรวะเนี่ย เอารถเคนโอเครถเคนรถเคนของเรานะครับผมแล้วก็รู้กันอยู่ว่าต้องเป็นแมคโครนะครับผมเด้ตอนนี้คือตอนนี้คือเราเรายังซื้อรถไม่ได้นะคนดูเอ้ยตอนนี้ เฮ้ยเมืองรู้สึกว่าภาคสองนี่มันสามารถอ๋ออันนี้ได้ใช่ปะ ภาคสองมันสามารถไอ้นี่ได้ไม่ใช่เหรอวะ คือมีที่มันมีที่ซื้อรถเยอะไม่ใช่เหรอตอนนี้คืออ่ารถรถรถของเราเนี่ยคือยังไม่มีไอ้นี่นะคนดู คือคือยังยังไม่มีหางที่สามารถย้ายเจ้าแคทได้นะเราต้องใช้หางเจ้าเจ้าตัวสีเขียวนี้เท่านั้นนะทุกคนแต่ว่าเรายังใช้ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ปลดล็อกนะ เราก็ใช้วิธีการ เฮ้ยเหี้ยโอ้โหแดกตังกูอีกแล้วโอ้โหเจ็ดหมื่น โอเคไม่เป็นไร เราใช้วิธีการ warp เอานะคนดูนะอ๋อ warp เอา skip เอาเลยก็เสียห้าพันพันหนึ่งเลย พันหนึ่งเลยเหรอพี่ ก็เราก็ต้องเอาวันนี้มาก่อนนะคนดูนะเอาเอารถเอารถมาปลดล็อกก่อนนะ น้ำน่าจะต้องใช้เคนรู้สึกว่าน่าน่าจะต้องใช้เคนอ๋อ เคนเหรอน่าจะต้องใช้เคนต้องเป็นเคนอ๋อรถ รถเคนไอ้นี้แล้วมั้งนี่นี่นี่น่าจะเป็นรถเคนตัวนี้นะทุกคนนะอ๋อ ก็น่าจะเป็นรถโอ้โหมึงอยู่ไกลขนาดนี้เลยเหรอพี่ ไอ้เหี้ยนี่อยู่เมืองหนึ่งเลยอะคนดู อ๋อเราต้องว้าไปที่เมืองสองไปที่บ้าน บ้านเมืองที่สองหรือไปหน้างานเลยเดี๋ยวไปบ้านไปบ้านแล้วก็ไปที่หน้างานเพราะว่าเราว้าไปที่บ้านมันมันไม่เสียเงินนะคนดูนะมันไม่มันจะไม่เสียเงินนะนี่ นี่เลยก็สามารถดูเอ่อไอ้นี้ได้นะ status ก็ได้นะเพราะมันอาจจะบังนิดนึงนะคนดูนะขอขออภัยด้วยไม่เป็นไรหรอก เออคือผมใช้จอยเล่นนะคนดูผมใช้จอยรุ่นเนี้ย โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับอ่าเพราะว่ามันจะได้ง่ายไงมันมันดูได้เลย เออโอเค เราจะว้าไปที่เมืองเลยดีไหมอ่าเราคือเราผมใช้เจ้าแคทเป็นหลักเลยนะคนดูนะคือไอ้ลิฟต์แฮร์คันนี้ก็ขายไปได้เลยนะทุกคน คือผมผมว้าไปดีปะว้าว้าไปดีกว่านะคนดูเนาะขี้เกียจวิ่งว่ะเออกูวิ่งดีกว่าวิ่งนี้วิ่งหน่อยก็ได้จะเป็นไรเออ เฮ้ยเฮ้ยผมว่าไม่น่าได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวนี้เฮ้ยเหี้ยฝ่าไฟแดง ผมว่าคิดว่าไม่น่าจะได้นะคนดูผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะ เพราะว่า อ๋อ เดี๋ยวน้องงานกูอยู่ไหนวะเนี่ย ผมผมกลัวว่าผมผมคิดว่ามันมันน่าจะให้ใช้รถใหญ่อ่ะเออ ผมคิดว่ามันน่าจะให้ใช้รถใหญ่นะ โอเคนะครับผมกำลังไปเปิดเมืองให้ครับลูกค้าครับสวัสดีครับผมกำลังไปเปิดเมืองให้นะครับผ่าไฟแดงไม่ได้แดกผมหรอกลูกพี่ ดูภาคสองยังขนาดนี้เขาดูแล้วคิดว่าแบบ <coughs> ภาคใหม่ที่กำลังจะออกมามันจะขนาดไหน ภาคใหม่ที่กำลังจะออกมาจะขนาดไหน เดี๋ยวเราเราห้ามข้ามเส้นนะข้ามเส้นมันคิดว่าเราผ่าไฟแดงนะก็ดูนะเออ เนี่ยภาคใหม่ที่คิดว่าภาคใหม่ที่จะออกมามันจะขนาดไหนขนาดละอืม นู่นนางงานเราอยู่นู่นเลยครับนะ เราก็ซิ่งไปกันเลยเลยซิ่งไปได้เลยนะครับผมซิ่งไปกันเลยซิ่งไปกันเลย มอง ไปกันเลยครับผมไปกันเลย โอ้ดูแดดว่ะแดดจ้าซะเหลือเกินนะผมมันจ้าซะเหลือเกิน
จ้าซะเหลือเกิน
ฮ่าเนี่ยเจ้าแคทก็มารอเราเรียบร้อยแล้วคือเราคือเราตอนนี้เราเรายังมีรถลากเราก็เลยจ้างจ้างบริษัทอื่นให้มาลากแทนเราก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะว่ารถคันนี้มันจะทำสามารถปลดล็อกได้หรือเปล่า หรือว่ามันต้องใช้เคนวะ โอเคผมคิดว่าต้องใช้เคนว่ะคนดู กูกูต้องเช่าเคนจริงเหรอวะเนี่ย เฮ้ยหรือว่ามันใช้รถตักวะไหนดูดิ ใช้เคนหรือใช้รถตักไหนไหนดูดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ก้อนนี้จะถูกแล้วมันใช้เคนหรือว่าใช้รถตัก เอา ใช้เคนหรือว่าใช้รถตักเหรอ เนี่ยมันเป็นรูปเคนเนี่ย อ๋อ เคนนี่ไง L L T M หนึ่งหนึ่งศูนย์หกศูนย์เนี่ย โหเราต้องใช้รถตามมันนะคุณ เคน L T M หนึ่งศูนย์หกศูนย์เนี่ยเออเราต้องมาดูว่าในร้านค้ามีไง ไหนผมคิดว่าน่าจะเป็นเคนแบบเคนเลยอะ เคน L T M นะผมนี่แล้วเปล่านี่ไง L T M หนึ่งศูนย์หกศูนย์คันนี้ไง เราไม่มีตังค์นะทุกคนเราต้องเช่าอ่ะก็ดู เออ <coughs> ถามว่าเอามาทำไมเหรอ ก็ เออเดี๋ยวผมต้องเอารถเข้าเข้าบ้านแล้วอ่ะคุณดู รู้รู้สึกว่ารถรถแม่งจะเต็มอันนี้แล้ว เออ ผมต้องเอารถเข้าบ้านว่ะเอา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 หน้าตักหลังขุดเข้าบ้านก่อนเลยแล้วกันเนาะ อ่าน่าจะกด กดสี่เหลี่ยมปะ โอเคเข้าบ้านไปเลย เอาเอารถบดรถบดไม่น่าจะได้ใช้นะเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ค่อยออกมา รถลากเหรอรถดำน่าจะได้ใช้ลิฟต์แฮร์เก็บไปก่อนเลยลิฟต์แฮร์ แล้วก็อืมแล้วก็เดี๋ยวเรา warp ไปที่รถเคนที่เราเช่ามาเมื่อกี้นะครับทุกคนนี่ warp ไปเลย warp มาเลยแล้วก็เออ แล้วก็ขับไปเลยนะเดี๋ยวเราเราจะ warp ไปที่บ้านนะคุณดูเรา warp ไปที่บ้านกันเลยนะครับ นี่ warp ไปที่บ้านกันเลย ถามว่าใช้คีย์บอร์ดกับอ่าจอยเล่นอันไหนมันง่ายกว่ากันผมมองว่าคีย์บอร์ดนะ แต่ว่าใช้จอยอ่ะมันก็ได้ feel อีกแบบนะเพราะว่ามันมันง่ายนะครับ มันเล่นง่ายมันเล่นง่ายใช้จอยมันเล่นง่าย ใช้เคน warp ไปนี่เอ่อมันมันมันกินไอ้นี่นะคนดู มันมันมันก็เอ่อ มันก็เปลืองเงินด้วยเท่าไหร่วะ โอ้พันห้าเลยวะไม่เป็นไร เออ เอาเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่า bug ดิลูกพี่เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่า bug ดิเออ เอามึงอย่า bug ดิลูกพี่ ทำไงวะเนี่ย มึงอย่า bug มึงจะ bug ดิมึงจะ bug ทำไมลูกพี่เอ้ย เดี๋ยวนะ มันต้องกด reset เรื่อยๆเขาดู ผมว่าไม่น่าใช่ละผมว่าไม่ใช่ละเออเอาเอาเดี๋ยว warp ไปที่ Cat อ่าแล้วก็เดี๋ยว Cat reset ออก โอเคแล้วก็ warp ไปที่รถเอ่อรถรถเคน เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปคืนทำไมแล้ว โอ้โห แล้วมึงจะไปคืนทำไมแล้วไอ้เหี้ยได้กวนตีนเนาะ มึงจะไปคืนทำไมเนี่ย โอ้มันต้องกดสี่เหลี่ยมอ่ะคนดู โอ้แม่งเสียเงินสองเท่าเลยกูโอ้ย เสียเงินเยอะเลยไม่เป็นไร เราใจสปอร์ตนะครับผมนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงจะไป warp ทำ พี่มึงอย่าไปหา warp ไปทั่วดิน้องชาย มานี่แล้วก็ warp มา skip มาเลยพันแปดอีกกูกูเสียเยอะ เสียแล้วเสียอีกแม่ ไหนอะแล้วทำไงอะแล้วทำไมแล้วไงต่อ อ่ะผมเอาเคนมาแล้วแล้วทำไมแล้วไงต่อเนี่ยอย่าบอกนะว่าผมซื้อเนี่ย ต้องหันหน้าเข้าด้วยเหรอมึงต้องให้กูหันหน้าเข้าด้วยเหรอ เออ เออแล้วแล้วทำไมแล้วไงต่อเนี่ยเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆลูกพี่เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ เออ ตุ๋ม เอาไม่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ ไหนดูดิ มันคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิมึงไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นให้ให้ผมเลยอ่ะ เอา เดี๋ยวนะมันมึงเป็นอะไรเนี่ยอ๋อคนดูคือคิดว่า ผมรู้มากเกินไป มันมันให้เราไปซื้อเอ่อรถเคนก่อน ผมว่าเราต้องเอารถคันนี้เข้าเข้าเข้าคืนคืนคืนเขาแล้วครับผม นะผมว่าเราต้องเอารถคันนี้คืนเขา แล้วก็ เราต้องขับรถไปที่บริเวณร้านขายรถบริเวณเมืองที่สองนะทุกคนนี่บริเวณตรงนี้นะครับนะ ก็คือเหมือนเรารู้มากเกินไปนั่นแหละเหมือนแบบว่า เหมือนเราซื้อก่อนที่เขาจะบอกอะไรเงี้ยเออเหมือนเรารู้มากเกินไปนะครับผม ก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ เออเหมือนเรารู้มากเกินไปอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบว่าไม่ไม่เขาเขาก็เลยไม่พอใจ เออเขาแบบ อยากให้เราไปซื้อเองเอ้ยไม่ไม่อยากให้เราไม่อยากให้เราซื้อเองอยากให้อยากให้เราไปซื้อตามที่เขาสั่งเออ คือแบบ <coughs> รู้มากเกินอะไรอย่างเงี้ยเออ รู้มากเกินไปเออ เราก็ขับรถไปที่บริเวณนั้นแล้วก็ ไปกดค้างเออ คือแบบมันมันเหมือนมันจะสอนเราสอนเราเช่ารถอะไรอย่างเงี้ยอืมเฮ้ย ว่ากูเสียกูเสียกูเสียเป็นหมื่นแล้ววันเนี้ย เสียเป็นหมื่นแล้วเอาเอาชนอีกเอาตาย ผมเสียเป็นหมื่นแล้วก็ดู วันนี้ผมเสียเป็นหมื่นแล้วอืม โอ้โหนี่ผมปรับภาพสุดแล้วนะคนดูแม่งแบบภาพยังกากเลย <laughs> เออก็ <coughs> ก็ยังว่านะเกมบอกว่าหลายปีแล้วนะผม ก็เนี่ยเดินวิ่งไปเลยเหรอถ้ากลัวผ่าไฟแดงแล้วก็มึงอะไรวะนะเอากูเอาอย่างนี้เลย กลัวผ่าไฟแดงเราก็มาอย่างนี้ได้เลยเออนี่นี่นี่มันอยู่ซ้ายมือเนี่ยอยู่ขวามือเนี่ยร้านขายรถนะเขาดูนะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
สวัสดีพี่อย่ามาชนผมนะพี่นี่เราก็ต้องมานี่เออ นี่มันถึงจะภารกิจถึงจะเสร็จสิ้นให้เรา แล้วค้าง ค้าง เออ ค้างเมื่อกี้จอยค้าง นี่มันถึงจะมาทำภารกิจให้เราโอเค ปึ๊บเรามาอย่างนี้เราก็กดค้างใช่ปะ กด เอ ค้างดิ นี่ปึ๊บมาอย่างนี้กดค้างเปิด เปิด X นี่แล้วจากนั้นก็ถึงจะเช่า เออเช่าเช่าแบบถูกวิธี นี่ ใช่ปะ ถูกวิธีแล้วใช่ปะ เออจากนั้นก็ไปเปลี่ยนเป็นรถอ่า เบรกก่อนเบรกให้สนิทก่อนอ่า เปลี่ยนเป็นรถอ่ารถไอ้นี่โอเคจากนั้นก็ถึงจะวาร์ปจากนั้นถึงจะไปที่หน้างานได้เหมือนแบบเราทำเมื่อกี้เหมือนแบบเรารู้มากอ่ะเออทุกคนเออเรารู้มาก มันก็เลยใช้ไม่ได้เออ คือแบบเขาอยากให้เราแบบทำตามทำตามกฎเขาอะไรเงี้ย เออเปิดวิบอร์ดดิเปิดวิบอร์ดเหมือนแบบเขาอยากให้เราทำตามกฎของเขา ไม่อยากให้เราทำเองเออ ก็คือเป็นภารกิจ คือเป็นภารกิจหลักแล้วก็ทุกคนนะเพราะว่ามันต้องแบบทำตามเขาหน่อยนะ เป็นมันเป็นภารกิจหลักมันมันไม่ใช่ภารกิจเสริมที่แบบว่าเราจะทำอะไรก็ได้นี่นี่ตรงนี้ก็เป็นภารกิจนะเนี่ยเนี่ยตรงลานสเก็ตบ้าบอเลยเนี่ย เป็นภารกิจเหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็วิ่งกันเลยวิ่งตรงไปเลย แวบนี่ไปกันเลยความเร็วก็ได้เท่านี้แหละนะทุกคนนะ เออรถอะไรก็ไม่รู้ความเร็วอย่างช้าเลย ช้าจัดเลย จั่วกันเลยจั่วกันเลยนี่เราถึงจะเอาเอารถมาวางเอารถมาจอดไว้ตรงนี้มันถึงจะงานเราถึงจะนี้ได้เฮ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยหินลงแล้ว เฮ้ย อ๋อนี่ไงเนี่ยมันถึงจะเป็นแบบนี้เออ คือเราต้องทำแบบนี้นะคนดูนะเออมันถึงจะได้นะ นี่เลยนี่เลยถามว่าผมจะใช้ไหม คำตอบก็เลย ไม่ใช่ไม่ใช้อืม ถามว่าใช้อะไร <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่นะผมนะซื้อมาก็เท่านั้นหละกูอะ ไม่ใช้หรอกไปคืนไป ได้เวลาของไล่เวลาของนายแล้วลูกพี่ ได้เวลาของนายแล้วเออไปไปมึงไปเลยเปลืองเงินกู เปลืองเงินกูไป นี่พระเอกของเราอยู่นี่ พระเอกของเราอยู่ตรงนี้เอง พระเอกเราพระเอกเราอยู่แค่นี้เองเออ เนี่ยพระเอกเรามีอยู่แค่เนี้ย แล้วเราจะไปใช้ทำไมเออพระเอกเราอยู่แค่นี้อืมแค่นั้นแหละ พระเอกเราอยู่แค่นี้เองนะครับผม นี่เลยนี่เลยเนี่ยเออง่ายๆเนี่ย พระเอกเราอยู่แค่เนี้ย โอ้โหอย่าเดินอย่างช้าเลย <laughs> เดินสามเหรอพี่ผมถามจริงพี่เดินสามนี่นะ โอ้โหเอาก็ว่าไปแล้วก็ดูนะ แง่โอ้โห มันช้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินเดี๋ยวผมเอาเจ้าแคทออกมากันแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์หน่อยละกันนะก็ดูนะ เออตอนแรกเรา เมื่อก่อนผมเคยนะผมเคยไม่ได้เจ้าแคทแล้วเรามาใช้เจ้าลิฟแห่โอ้โหแม่งแบบ จากช้าเลยนะก็ดูนะช้ามากเลยนะ โอเค นี่เลยนี่เลยเรามา <coughs> ปึ๊บหินพวกนี้ก็เอาไปนู่นเลยโอ้แรงแรงแรงรถแรง เออไอไอพวกอยู่ข้างล่างมันมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอพวกข้างบนนี่ดิเราจะทำไง นะคุณดู ไอพวกข้างบนเนี่ยเราจะทำไง เอ เนี่ยคือแบบรถรถรถมันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะ ไอ้พวกข้างล่างไม่ไม่มีปัญหาครับทุกคนพวกข้างล่างไม่มีปัญหาครับแต่ว่าไอ้ข้างบนน่ะ ไอ้ข้างบนน่ะเราเราจะทำยังไงให้มันแบบให้มันได้มานะครับผม โอเค ปึ๊บอ่า เราใช้หลังบุกี้นะเพื่อที่จะ ไม่ให้มันเออเขาเรียกว่า ไม่ให้มันติดเนาะ ถามว่ามันใช้ใช้ยกได้ไหมแมคโครใช้ยกได้นะครับแต่ว่า <laughs> ด้วยความที่เรานะครับผมไม่มีการยกอะไรทั้งสิ้นนะครับผม อย่าติดดิพี่อย่าติดดิ โอเคโอ้โหมันมันไม่แรงเหมือนเกมฟาร์มอะเนาะคนดูเนาะ มันมันไม่ค่อยแรงเหมือนเกมฟาร์มอ่ะ เกมฟาร์มนี่แบบดันแค่นี้นี่โหสบายใจเฉิมเลยอ่ะ เอออย่าติดอย่าติด ดันแค่นี้แบบสบายใจเฉิมเลยนะเกมฟาร์มเนาะคนดูเนาะ เงี้ยโอเคใครชอบ Construction ก็ดูได้นะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับผม เราได้เจ้าแคทแล้วไหนมาดูดิว่าเจ้าแคทจะเป็นไง เออ โอ้วิรัต วิรัตมากๆ มาดูว่าเจ้าแคทจะขึ้นได้หรือเปล่าเราก็ดูนะ แหม มาดูว่าเจ้าแคทจะขึ้นได้หรือเปล่านะ เฮ้ยได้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 โอ้ โอ้ เจ้าแคทขึ้นได้เฉยว่ะ โอ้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 เฮ้ยมันทำไมมันขึ้นสบายจังอ่ะ โอ้ไม่สบายแล้วไม่สบายแล้ว เออตอนแรกก็สบายอยู่แหละแต่ตอนนี้ไม่สบายแล้วครับผม แน่นอนเจอผมพี่ก็ไม่สบายดิเออ ตอนแรกก็สบายอยู่นะ โอเค เดี๋ยวหินใหญ่ลงมาเออระวังมันหล่นทับตัวเองนะลูกพี่เด้อ ระวังเด้อลูกพี่เด้อ ถ้าถ้าถ้าผมจะไหลลงมาผมเอาหินใหญ่ลงไปด้วยอ่ะโอเค โอเค มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิโอเคเออ ถ้ามันลงไปอย่างเงี้ยค่อยค่อยน่าพูดกันหน่อยนะผม เออถ้ามันลงง่ายอย่างงี้ก็น่าน่าพูดกันหน่อยอ่ะ รู้สึกว่ามันจะมีก้อนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นใช่ปะผมเห็นแวบๆไม่มีหรอมีมีมีแค่นี้มีแค่นี้โอเคง่ายๆครับผมนะ ก็ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะปิดไปเพียงเท่านี้นะคนดูนะก็ใครชอบเกม Construction ก็ดู Construction นะทุกคน ภาพสวยๆอย่างนี้เลย คือ Construction สามภาคสามมันไม่มีนะครับในคอม ก็เลยไม่ได้เล่นผมไม่มีเครื่องเพลย์อ่ะก็เลยไม่ได้เล่นให้ดูนะครับผม มันก็เหมือนในเหมือนมันก็เหมือนในไอ้นี่นี่แหละเหมือนในมือถือแหละแต่ว่าภาพมันสวยกว่า มันมันมีแดดไงมันมีแสงแดดไงมันก็เลยสวยกว่าเนาะ เออ ปึ๊บโอ้โหนิ่งเปี้ยเลย นิ่งเปี้ยเลยพี่เออนิ่งเปี้ยเลย เฮ้ยมึงอย่ากระเด็นไปนู่นนะผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวมันกระเด็นอ่ะเออนั่นนั่นนั่นกลัวอย่างเดียวคือกลัวเออโอเค ลงไปข้างล่างดิพูดง่ายๆดิเออนั่นแหละ ง่ายเกินไม่ได้ไปพูดง่ายจังวะวันนี้ โอ้น้องน้องน่ารักมากเลยอ่ะ น้องน่ารักมากเลย น้องน่ารักน้องน่ารัก น่ารักเวลาลงเล่นฮึบ ฮึบโอ้โห ฮึบ แต่ว่าก็น้องก็อาจจะแบบ มันยากๆนิดนึงนะก็ดูนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาลุยกันต่อนะทุกคนคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับเจ้า แคทสามสามสามสี่เก้า เอฟ นะผมไม่ใช่สามสองศูนย์ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเปิดเมืองตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ลาดยางกันเลยนะครับผมสวัสดีครับผม